สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะเริ่มกันที่รายงานการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิชุมชน สิทธิที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับกสม.ได้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็มีข้อเสนอทบทวนสถานที่ตั้งโครงการเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาด ยี่สิบ เมกะวัตต์ในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก แล้วก็มีข้อแนะนำนะครับว่าชุมชนและประชาชนที่จะได้รับผลกระทบจะต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับ เรื่องนี้คุณสยามนกยุรวงศ์กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะเป็นผู้มานำเสนอรายละเอียดครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์นะคะ กรณีนี้กสม.ได้รับเรื่องร้องเรียนจากสมาคมพลเมืองนครนายกเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุว่าสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนผู้ถูกร้อง จะดำเนินโครงการเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์วิจัยเครื่องใหม่เพื่อการแพทย์ เกษตรกรรมและอุตสาหกรรมขนาด สิบห้าถึงยี่สิบ เมกะวัตต์ ในพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก โดยว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาแห่งหนึ่งจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบ สิ่งแวดล้อมและสุขภาพ หรือรายงาน อี เอช ไอ เอ ผู้ร้องเห็นว่าการดำเนินการโครงการดังกล่าวอาจละเมิดสิทธิของประชาชนในหลายประเด็น อาทิใช้ข้อมูลเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในการเลือกสถานที่ตั้งโครงการ โดยไม่ทำประชาพิจารณ์ และให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการไม่ครบถ้วน ขาดความโปร่งใส สถานที่ตั้งไม่มีความเหมาะสม เสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัยจากกัมมันตรังสี รั่วไหลปนเปื้อนในน้ำและสู่ชั้นดิน การเกิดแผ่นดินไหวและการก่อวินาศกรรม ไม่มีการจัดทำรายงาน อี เอช ไอ เอ ในการใช้พื้นที่เก็บกากกัมมันตรังสี และการจัดทำรายงาน อี เอช ไอ เอ โครงการไม่มีการหารือ ก่อนการรับฟังข้อเท็จจริงจากผู้ที่อาจได้รับผลกระทบ อีกทั้งกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนไม่ครอบคลุมจึงขอให้ตรวจสอบ กสม.ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากทุกฝ่าย หลักกฎหมายหลักสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวข้องและเห็นว่ากรณีตามคำร้องมีประเด็นที่ต้องพิจารณา สอง ประเด็นดังนี้ หนึ่ง สถานที่ตั้งโครงการได้จัดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องใหม่ขนาด ยี่สิบ เมกะวัตต์ มีความเหมาะสมหรือไม่ เห็นว่าการที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ หรือสทน.ผู้ถูกร้อง ผู้ดำเนินโครงการจัดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องใหม่จากขนาด สิบ เมกะวัตต์ เป็นขนาด ยี่สิบ เมกะวัตต์ โดยยังคงใช้พื้นที่ตำบลไซบูนอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก อันเป็นสถานที่ตั้งโครงการเดิม ซึ่งเป็นการเลือกพื้นที่เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ปัจจุบันสภาพพื้นที่เปลี่ยนแปลงเป็นพื้นที่ชุมชนอาศัยหนาแน่น และผลการศึกษาสถานที่ตั้งของผู้ถูกร้องที่ศึกษารายละเอียดเชิงลึก ของสถานที่ในด้านวิศวกรรม และด้านสิ่งแวดล้อมสรุปว่า ยังมีความเสี่ยงในกรณีสารกัมมันตรังสีรั่วไหลไปสู่แหล่งน้ำ น้ำบาดาล และอากาศ มีความเสี่ยงต่อน้ำท่วม และมีความไม่ชัดเจนของความเสี่ยงเรื่องแผ่นดินไหว อีกทั้งยังไม่มีบริษัทรับทำประกันความเสียหาย และการชดเชยเยียวยา อันเกิดจากผลกระทบของสถานประกอบการนิวเคลียร์ การดำเนินการโครงการดังกล่าว จึงมีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สิน ทรัพย์สิน สร้างความหวาดกลัว ความห่วงกังวล ต่อประชาชนที่อยู่รอบบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงเป็นอย่างมาก สถานที่ตั้งจึงไม่มีความเหมาะสม ซึ่งผู้ถูกร้องจะต้องจัดหาพื้นที่ใหม่ โดยให้ยึดหลักการระวังไว้ก่อน เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น จากกิจกรรมที่จะก่อให้เกิดความเสี่ยง และเป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์หรือสิ่งแวดล้อม ประเด็นนี้จึงรับฟังได้ว่ามีการกระทำหรือละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ข้อ สอง การรับฟังความคิดเห็น การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและการมีส่วนร่วมของประชาชน ตามกระบวนการจัดทำรายงาน อี เอช ไอ เอ ของโครงการ มีการกระทำหรือละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ เห็นว่าแม้ก่อนเริ่มโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติผู้ถูกร้องได้ประชาสัมพันธ์และทำประชาคม เพื่อให้ทราบรายละเอียดเบื้องต้นของโครงการ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดกระบวนการรับฟังความเห็นจำนวนสองครั้ง เพื่อประกอบการจัดทำรายงาน อี เอช ไอ เอ โดยครอบคลุมบริเวณพื้นที่โครงการและรัศมี ห้า กิโลเมตร ซึ่งมีประชากรอยู่จำนวน สามหมื่นแปดพัน แปดสิบสอง คน แต่จำนวนผู้เข้าร่วมประชุมรับฟังความเห็นครั้งที่หนึ่งจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบ คน และครั้งที่สองจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเก้าสอง และร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดหก เท่านั้น เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรที่มีอยู่ทั้งหมดรอบบริเวณพื้นที่โครงการ อีกทั้งในรายงาน อี เอช ไอ เอ ไม่มีข้อมูลรายละเอียดของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาด ยี่สิบ เมกะวัตต์ที่ชัดเจน และการดำเนินโครงการที่ผ่านมายังมีข้อร้องเรียน ข้อห่วงกังวล และมีการคัดค้านโครงการอย่างต่อเนื่องในประเด็นต่างๆ ได้แก่ สถานที่ตั้งไม่มีความเหมาะสมตามหลักการของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ อี เอ สอง สถานที่เก็บและทำลายกากกัมมันตรังสีสองแห่ง โดยเฉพาะที่ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ยังพบว่ามีการปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสี สาม กฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวกับสถานประกอบการนิวเคลียร์ที่ยังอยู่ระหว่างดำเนินการของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ และ สี่ ปัญหาข้อพิพาทโครงการนิวเคลียร์เดิมกับบริษัทเอกชน ซึ่งคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ที่ยังไม่ได้รับทราบข้อมูลจนเป็นที่ยุติ แต่ผู้ถูกร้องและบริษัทที่ปรึกษายังคงดำเนินโครงการต่อไป โดยไม่ได้นำข้อร้องเรียนและข้อห่วงกังวลของประชาชนในพื้นที่มาพิจารณาอย่างแท้จริง และเมื่อเทียบกับโครงการ บี เอ็น ซี ที ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ซึ่งเป็นสถานประกอบการนิวเคลียร์แห่งแรก ภายใต้กฎกระทรวงการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ เพื่อตั้งสถานประกอบการทางนิวเคลียร์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้รับฟังความเห็นของประชาชนที่มีส่วนได้เสียและชุมชนที่อยู่บริเวณโดยรอบโครงการ และไม่เคยได้รับการร้องเรียน เนื่องจากได้ชี้แจงวัตถุประสงค์และนำเสนอให้เห็นเป็นรูปธรรม ประชาสัมพันธ์ และจัดทำเอกสารเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ เน้นการใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย มีภาพประกอบทำวิดีโอสาธิตความปลอดภัย และโครงสร้างของอาคารที่มีความปลอดภัย รวมทั้งจัดทำโครงสร้างเสมือนจริง เพื่อสาธิตการทำงานของเครื่องปฏิกรณ์ สร้างความเชื่อมั่นต่อการดำเนินโครงการดังกล่าวกับประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง ประกอบกับความเห็นของพยานผู้เชี่ยวชาญเห็นว่า กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ต่อโครงการเป็นเรื่องสำคัญ ที่หน่วยงานรัฐต้องมีการประชาสัมพันธ์ เปิดเผยข้อมูล และสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน เกิดความมั่นใจต่อพลังงานนิวเคลียร์ จึงสรุปได้ว่า การรับฟังความคิดเห็น การเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และการมีส่วนร่วมของประชาชน ตามกระบวนการจัดทำรายงาน อี เอช ไอ เอ ของโครงการจัดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาด ยี่สิบ เมกะวัตต์ของผู้ถูกร้อง มีการกระทำ หรือละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ด้วยเหตุผลข้างต้น กสม.ในคราวประชุมด้านการคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิมนุษยชนเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด จึงมีมติให้เสนอแนะมาตรการหรือแนวทางที่เหมาะสมในการป้องกันหรือแก้ไขการละเมิดสิทธิมนุษยชนดังนี้ หนึ่ง ให้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เสนอคณะรัฐมนตรี เพื่อทบทวนสถานที่ตั้งโครงการจัดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาด ยี่สิบ เมกะวัตต์ ในพื้นที่ตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกของผู้ถูกร้อง โดยศึกษาและพิจารณาพื้นที่อื่นที่มีความเหมาะสม ตามหลักเกณฑ์ของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ ในการดำเนินการโครงการจัดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องใหม่ ให้มีความเหมาะสม กับสภาพทางภูมิศาสตร์ เศรษฐกิจและสังคม โดยนำข้อคิดเห็นข้อห่วงกังวลของประชาชนที่ผ่านมาไปปรับใช้ในพื้นที่ตั้งโครงการใหม่ และให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน รวมทั้งวิถีชีวิตชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงน้อยที่สุด และจัดทำแผนดำเนินโครงการจัดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในพื้นที่แห่งใหม่ โดยเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ความคุ้มค่าของโครงการและผลกระทบ มาตรการป้องกันต่างๆ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินหรือมีภัยพิบัติที่เกิดขึ้น การชดเชยเยียวยา การติดตามตรวจสอบอย่างเคร่งครัด รวมทั้งการจัดการกากกัมมันตรังสี และสถานที่จัดเก็บกากกัมมันตรังสีให้มีความชัดเจน ถูกต้องครบถ้วน เข้าใจได้ง่าย และจัดรับฟังความคิดเห็นผ่านสื่อออนไลน์ โดยเปิดโอกาสให้นักวิชาการภาคประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่ม ที่อาจได้รับผลกระทบในวงกว้าง สามารถเข้าร่วมแสดงความคิดเห็น และนำเสนอข้อมูลประกอบการตัดสินใจ รวมทั้งให้นำความเห็นข้อห่วงกังวล รวมถึงความเดือดร้อนหรือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากโครงการที่ผ่านมาไปประกอบการดำเนินการโครงการใหม่ด้วย สอง ให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เพื่อทบทวนประเภทโครงการ ที่มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อม และผลกระทบต่อสุขภาพในวงกว้าง และมีความเสี่ยงและเป็นอันตรายอย่างสูง โดยเฉพาะโครงการจัดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ หรือโครงการที่เกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์ ให้มีมาตรการป้องกันควบคุมอย่างรวดเร็วและปลอดภัย ซึ่งรวมทั้งในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือมีภัยพิบัติที่เกิดจากการดำเนินการมาตรการชดเชยเยียวยา การตรวจสอบอย่างเคร่งครัด การติดตามเพื่อให้มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินทรัพย์สิน และสามารถคุ้มครองสิ่งแวดล้อมทุกด้าน รวมทั้งให้มีการประเมินผลกระทบต่อสุขภาพหรือ เอช ไอ เอ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สาม ให้สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ กำกับดูแลการจัดการกากกัมมันตรังสีของผู้ถูกร้องทั้งสองแห่ง ได้แก่ พื้นที่ที่สำนักงานที่คลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และสำนักงานที่องครักษ์จังหวัดนครนายก ในการจัดเก็บกากกัมมันตรังสี โดยให้มีการตรวจสอบการปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีเป็นประจำทุกเดือน และรายงานให้ประชาชนทั่วไป และพื้นที่ใกล้เคียง ทราบผ่านช่องทางช่องทางต่างๆ เพื่อสร้างความโปร่งใสและความเชื่อมั่น ขอบคุณค่ะ